หมอนไม่ใช่ นอนยังไงก็ปวด เจ็บเท่ากับจบ ถึงเวลาเปลี่ยนหมอน นอนเดลิเซีย เดลิเซีย หมอนสุขภาพที่คนดังบอกต่อ
ไม่ว่าคุณจะปวดคอมากี่ปี นอนหมอน Delicia แล้วบอกเลยดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ปวดคอต้นตอโรคกระดูกคอเสื่อม หากปล่อยไว้เสี่ยงค่ารักษาหลักแสนเลยครับ ผมขอแนะนำหมอนสุขภาพ Delicia หมอนแก้ปวดคอ ใช้ดีต้องบอกต่อออกแบบพิเศษ สาม ลอน ข้อดีของหมอน สาม ลอนก็คือสามารถรับน้ำหนักจากศีรษะ support ไปที่คอมาที่ไหล่เพื่อลด load และความเมื่อยล้าทำให้แนวกระดูกของคอไม่ก้มหรือว่าเงยมากเกินไปนอนลงไปปุ๊บต้องรู้สึกสบายเพราะเขาจะช่วยรับน้ำหนักของกระโหลกศีรษะของเราเอาไว้หมอน Delicia ออกแบบพิเศษช่วยแก้อาการปวดคอโดยเฉพาะรองรับทุกสรีระการนอนข้อดีของหมอนสามลอนซึ่งจะรองรับน้ำหนักจากศีรษะ support มาที่คอรวมถึงบริเวณไหล่เพื่อลด load ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อจากการที่เราตรากตรำทำงานมาทั้งวัน
มีรูรอบเนี่ยหัวมันก็จะระบายอากาศไม่เก็บกลิ่นไว้ในหมอน แล้วผ้าเขาเนี่ยป้องกันไรฝุ่นนะ ทดสอบโดยศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นของศิริราช โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำอีกทีนะคะว่าโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ แอท Delicia